เอาหางช้อนนะครับมาตัด ทำเงี้ยง นี่หางช้อนเราตัดออกประมาณนี้ ตัดประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ทุบ เอามาฝน ด้วยหินด้วยอะไรเนี่ยทุบ แล้วเราก็เอามาใส่กับเป็นเงี้ยงลูกดอก ยิงปลา เราก็มาใส่เจาะรู ทำเป็นเงี้ยง เพื่อจะยิงปลา ไม่ให้ปลาหลุด หน้ากากก็ได้มาแล้วครับหน้ากากสั่งมาจากลาซาด้า หน้ากากดำน้ำ สั่งมาจากลาซาด้าครับ ได้ หน้ากากมา เมื่อวานนี้ หน้ากากดำปลา จากลาซาด้า หน้ากากดำปลาแบบธรรมดาครับ ไม่มีท่อหายใจไม่มีอะไร ธรรมดา ซื้อหน้ากากแถม กระจกหน้ากากมาหนึ่งอัน ในราคา105 บาทไม่เป็นไรมั้งบอกราคา สั่งลาซาด้า ถ้าไม่มีของแถม85 บาท สั่งลาซาด้า2 วันได้ครับ2 วันได้เดี๋ยวพี่ทีบ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปดูทีไปดำน้ำไม่รู้ว่าแถวภาคอีสานจะมีปลา ใหญ่หรือปลาอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ปลานิลน่าจะมีแต่ว่าปลาใหญ่ไม่น่าจะมี แต่เดี๋ยวก็ดูกันว่าจะได้ปลาไม่ได้ปลา กล่อง สินค้า ปืน ก็เสร็จแล้วแต่ก็ไม่เรียบร้อยแต่ยิงได้อยู่ครับ ปืนก็ยิงได้อยู่ ปืนทำเอง ในช่วงเวลาที่รอ เขาขึ้นอ้อยให้ ก็นั่งทำปืน นั่งทำก็พอใจก็ทำแบบบ้านๆนะครับใจแบบ ใจกด แต่เซฟล็อกดีมากครับ ทำเอาเองครับ ล็อกดีไม่ออกไม่หลุด แล้วเงี้ยงก็ด้วยหางช้อนครับหางช้อนเอาหางช้อนที่แข็งๆ ถ้าอ่อนผมเอาทิ้งไปแล้วครับ ผมไม่เอามันอ่อนเกิน เชือกนี่ผมใช้ประมาณอยู่2 เมตร เชือกผูกกับลูกดอก ท้ายก็เจาะผูกเชือก ไอ้ตัวนี้เดี๋ยวไปแก้ไขใหม่ครับเพราะยังไม่เสร็จ เพราะว่า มันเวลาเราไอ้นี่มันเด้งมันสู้มือครับมันสู้ลูกดอกมันไม่จม แต่ว่ามันก็อยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมแก้ไขผมเอาแผ่นเหล็กมาใส่ ทำง่ายๆครับเพราะว่าผมเอาเหล็กตัวนี้มาซ้อนร่องมัน ตะปู ยิงแนวด้วยตะปูแล้วก็เอาไอ้ ตัวลูกดอกเนี่ยมาซ้อนร่องครับ มาซ้อนร่องแทนมันก็ตรงดีครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่ผมซ้อนร่องให้ดู ร่องมันก็ตรงดีนะครับเพราะผมซ้อนแล้วก็ตรงดีอยู่ สามารถยิงได้เพราะผมนั่งอยู่หน้ารถมันเลยถ่ายทำยากสักน้อยหนึ่ง ร่องมันจะพอดีกับลูกดอกครับเพราะผมเอา6 มิลครับมาใส่ ไม่ได้เอา4 มิลมาใส่ มันก็เลยเป็นร่องใหญ่ เพราะผมเอา6 มิลมาใส่ มันก็เลยล็อกอยู่ดีครับ ไม่ลักลั่นด้วย มันจะตัวล็อกมันจะมาชนกับไอ้ตัวนี้พอดี ได้ยินเสียงไหมครับมันจะไม่หลุดเลยครับ ใส่30 เส้นนี่20 เส้นก็ไม่หลุดยิงเบา ไกนิ่มครับ ไกจะไม่แข็งใส่ยางกี่เส้นก็ช่างไม่แข็งครับ น้ำลึกน้ำตื้นยิงได้ดี แต่ตัวเนี้ยครับตัวล็อก ไก มันอ่อนไปหน่อยสแตนเลสมันอ่อนเดี๋ยวผมไป ขึ้นอ้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวผมกลับไปรอคิวลงอ้อย ผมจะไปทำใหม่ จะไปใส่ตัวนี้ใหม่ครับเนี่ย เพื่อล็อกให้มันอยู่ ล็อกให้มันแน่น ตัวนี้ครับ ล็อกจะทำให้ปิดร่องเพราะว่า ผมก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรครับไขควงตะปูขวด ตะปูมาซ้อนร่องขวดขูด ไอตัวนี้ก็ ใช้ตะปูทั้งหมดแล้วครับนี่ครับตะปูซ้อเอา ตัวนี้ตะปูทั้งหมดเลยครับเนี่ย ใช้ตะปูเจาะร่องไก ตัวนี้ ผมก็ไปดัดเชื่อมเอาเอง ที่โรงรถ ยางยังไม่ครบครับยางยังใส่ได้แค่2 เส้นมันอ่อนไปครับ เพราะว่า ยิงในน้ำนี่ครับ ตอนที่เราขึ้นอยู่บนบกเนี่ยมันแข็งก็จริง แต่เราลงน้ำเนี่ย อ่อนถือว่าอ่อนเลยครับ อ่อนมากถ้าถือว่าอยู่บนบกแข็งครับ แล้วไอ้จุดสำคัญของผมเนี่ย ผมจะมีเดือยตัวนี้ล็อกลูกดอก เวลาตอนยิงมันจะ เดือยตัวนี้ครับเป็นตะปูเราตัดหัวตะปูออกแล้วเราก็ตอกเพื่อเวลาเราคล้องเชือกยึดกับลูกดอกไว้เวลายิงมันจะไม่สะบัดหรือว่าไม่เชิดขึ้นไม่เชิดลง มันจะไปตรง ครับตัวนี้ครับ แต่มันใช้เป็นส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะ ว่าความคิดของแต่ละคนเป็นยังไงแต่ของผมว่า ไว้ล็อกเชือก ดำยิงปลาทุกครั้งผมจะเจาะท้ายปืน ตรงนี้ครับผมจะเจาะท้ายปืนเพื่อ เห็นไหมครับ เจาะท้ายปืนตรงเนี้ยว่าผูกเชือกติดกับกระลอน บางครั้งเราลงไปยิงปลานะครับ ลงไปยิงปลาใต้น้ำเนี่ย เราเดาเหตุการณ์ล่วงหน้าไม่ได้ บางที บางครั้งปลามันอาจจะไปติดกิ่งไม้ต้นไม้ เราจะหมด ลมหายใจหรือกั้นหายใจก่อน เราต้องผูกติดกระลอนไว้บางทีเรายิงติดปลาปุ๊บ เราปลดไม่ทันเราต้องปล่อยปืนทิ้งเลยครับ ปล่อยปืนทิ้งเพื่อขึ้นมา เพราะว่าปล่อยปืนทิ้งมันก็ยังติดอยู่กับกระลอนเพราะว่าเชือกผูกติดกระลอนไว้ เราขึ้นมาหายใจแล้วเราค่อยลงกลับไปใหม่ไปดู เอาปืนคืนกลับมาได้เราไม่ต้องไปห่วงปืนถ้าเราไม่ได้ผูกติดอะไรเลยปล่อยปืนทิ้ง เมื่อปลาติด เรายิงปลาติดกับปืนเราแล้วเนี่ย บางที ปลามันอาจจะมาในที่กอไม้หรือกอไผ่ต้นไม้รากไม้เรายิงไปแล้วมันไปพัน เราไปปลดไม่ทันหรอกครับเราใจจะขาดก่อนละ เราก็เจาะรูด้านหลังซะ ผูกกับกระลอนไว้เลยกระลอนที่เราลอย หรือว่าอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เราลอยน้ำไปผูกติดไว้ก่อน พอเรายิงเสร็จปุ๊บเราปล่อยปืนทิ้งเลยครับ ขึ้นมาหายใจก่อนแล้วค่อยลงกลับไปใหม่ นี่ เป็นเทคนิคของผมเองครับเพราะว่าผม แถวภาคอีสานผมยังไม่เคยลงครับแต่ว่าผมอยากลอง เขาว่า ปลามันเข้าเชื่องเข้านิ่งผมอยากลองครับแถวเขื่อน แถว ห้วยพุงแถวเขื่อนสีแก้ว แถวเขื่อนแถวนี้ครับใกล้ๆแถว ห้วยเม็ก พวก แถว กาฬสินธุ์เนี่ยแหละครับผมอยากไปลองอยู่ เดี๋ยว ปิดหีบ ผมจะไป ทดสอบไปดูครับเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูต่อ เอาไว้ ปิดหีบเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูต่อนะครับ ช่วยกดติดตาม บ่าวร้อยเอ็ด บ้านหนองโนด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ